สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกห้า ข่าวสารทองคำ ปัจจัยทองคำ ทิศทางทองคำ บทสรุปวิเคราะห์ทองคำ มาอัปเดตและรับชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับอัปเดตข่าวสารทองคำราคาทองคำทิศทางทองคำแนวโน้มทองคำข่าวสารบทสรุปวิเคราะห์ทองคำนะครับวันนี้ราคาทองคำในประเทศไทยปรับราคาทั้งหมดสามครั้งซึ่งช่วงเช้าปรับลดลงหนึ่งร้อยบาทนะครับช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายปรับลดลงสองครั้งครั้งละห้าสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยบาทเลยทำให้ราคาก่อนปิดตลาดนั้นคงที่นะครับซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งนะฮะถึงวันที่หกพฤษภาคมทองลงรวมสองร้อยห้าสิบบาทสูงสุดบาทละ สามหมื่นแปดร้อย บาทต่ำสุดที่ สามหมื่นสามร้อย บาทครับราคาทองรอบเช้าก่อนเปิดตลาดทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นห้าร้อย บาทขายออกที่ สามหมื่นหกร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบหก บาทขายออกบาทละ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท Gold spot เคลื่อนไหวที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ดัชนีเงินดอลลาร์ หนึ่งศูนย์สามจุดห้าห้า จุดค่าเงินบาท สามสิบสี่ บาทจุดสามสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์ซึ่งก็ยังอ่อนค่านะครับ สามสิบสี่ บาทนะฮะเงินยูโรเคลื่อนไหวที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าห้าหก ยูโรต่อดอลลาร์กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ วันนี้เทขายทองคำออก สี่จุดศูนย์หก ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่จุดเก้าแปด ตันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกพฤษภาคมหกห้าขายออก เก้าจุดห้าเจ็ด ตันอัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนเมษายนออกมาดีเกินคาดตัวเลขจริงอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ตำแหน่งคาดการไว้ที่ สามแสนเก้าหมื่น ตำแหน่งครั้งก่อนอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งหนุนดอลลาร์กดดันทองคำอัตราว่างงานเดือนเมษายนออกมาแย่กว่าที่คาดไว้ตัวเลขจริงอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ คาดการ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งก่อน สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานเดือนเมษายนออกมาแย่เกินคาดตัวเลขจริงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ คาดการ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครั้งก่อน ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมราคาทองคำในช่วงวันนี้ปรับตัวอยู่ในกรอบที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีพุ่งขึ้นเหนือที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันสิบแปด และดัชนีดอลลาร์พุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีถึงแม้ว่าประธานเฟดจะส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมข้างหน้าแต่นักลงทุนก็ยังมีความกังวลว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรุนแรงถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนหน้านอกจากนี้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจไม่มากพอที่จะสกัดเงินเฟ้อทางด้านข้อมูล ซี เอ็ม อี Group พบว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มาสู่ระดับที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่ง จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนมิถุนายน ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดทรุดตัวลงมามากถึง หนึ่งพัน จุดในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยตลาดถูกกดดันจากกระแสคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดนั้นจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนหน้าแม้ว่านายเจอโรมพาวเวลประธานเฟดส่งสัญญาณว่าเฟดไม่ได้พิจารณาเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรุนแรงขนาดนั้นก็ตาม ผลสำรวจซึ่งมาร์กริสจัดทำร่วมกับชัยชินระบุว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการของจีนหดตัวอย่างรุนแรงในเดือนเมษายน สำนักข่าว ซี เอ็น บี รายงานว่าฝรั่งเศสถือเป็นประเทศแรกของสหภาพยุโรป อี ยู ที่อนุญาตให้ Binance เปิดแพลตฟอร์มบริการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีในประเทศ สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งเดือนมอบมอบเดือนนะฮะ เดือนมิถุนายนปรับเพิ่มขึ้น สี่สิบห้า เซนต์หรือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดยี่สิบหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สัญญาน้ำมันดิบเบนซ์ส่งมอบเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบหก เซนต์หรือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ เซเลนสกีเผยสหรัสเซียนั้นทำลายโรงพยาบาลของยูเครนเกือบ สี่ร้อย แห่งก่อวิกฤตขาดแคลนยารุนแรง ตลาดหุ้นเอเชียปิดลบวันเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนหน้า ตลาดหุ้นยุโรปปิดลบ นักลงทุนวิตกเฟดเร่งขึ้นดอกเบี้ยสกัดเงินเฟ้อ อี ยู อาจอนุมัติวัคซีนปรับสูตรกันโควิดกลายพันธุ์กันยายนนี้ ดอลลาร์แข็งค่าเทียบเยนหลังบอนด์ยิลด์สหรัฐเพิ่มขึ้น ผู้นำญี่ปุ่นเตรียมตัวต้อนรับผู้นำ อี ยู ร่วมประชุมสุดยอดท่ามกลางวิกฤตของยูเครน แนวโน้มทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบ ทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับท่านผู้ชม การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองคำ แม่ทองสุข หัวเซ็งเฮง วาย แอล จี อินเตอร์โก ไทโก และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ